คุณนักรบเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมลองไป search ชื่อดูนะครับเนียมนามธรรมเนี่ยก็ถือว่าคือเป็นตัวพ่อในวงการนี้แหละเป็นตัวพ่อในวงการ Cyber Security เนี่ยแหละนะครับคุณผู้ชมครับแต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะได้ดูกันแล้วก็เข้ามาสู่ในฝั่งของตลาดทุนแล้วนะครับทีนี้ผมขออนุญาตก่อนนะฮะถามแบบนี้ว่าธุรกิจเราทำอะไรอย่างไรบ้างครับ
คือEnforce Secure ของเราเนี่ยนะครับหรือ Secure เนี่ยนะครับเราเป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับผลิตภัณฑ์ solution ทางด้าน
เมื่อนวัตกรรมแห่งเทคโนโลยี
Cyber Security นะครับ ทุกรูปแบบรวมถึงการให้บริการแบบครบวงจรนะครับ ลูกค้าของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็น B2B เป็นหลักก็คือผู้รับเหมาทางด้าน IT นะครับ ก็เอา solution ทางด้าน Cyber Security นะไปประกอบนะครับเพื่อที่จะขายไปยังที่ End User นะครับ End User ก็ง่ายๆนะครับอย่างเช่นสถาบันการเงินภาครัฐรัฐวิสาหกิจนะครับหน่วยงานเอกชนทั่วไปนี่นะครับก็เป็นลูกค้า ของเราด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น คร่าวๆสำหรับ Enforce นะครับ
ก็คือเป็นตัวแทนถูกไหมแล้วก็ขายให้กับในฝั่งของ
ครับผม
เอกชนทั้งหลายแหละองค์กรทั้งหมดแหละไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนองค์กรอาจจะเป็นรัฐวิสาหกิจด้วยเองก็ตามก็คือว่า ก็จะใช้ตัวของ เขาเรียกว่าอะไรนะโปรแกรมหรือว่าตัวแอนตี้ไวรัสต่างๆถูกไหมฮะ
เราเรียกเป็น solution ดีกว่านะครับเพราะว่า
solution
ผมอธิบายง่ายๆแล้วกัน Cyber Security เนี่ยบางคนอาจจะโหฟังแล้วมันเข้าใจยากนะครับผมเอาเข้าใจง่ายๆคือเหมือนเราผมเคยอธิบายฟังว่าเหมือนเรากำลังขี่มอเตอร์ไซค์นี่นะครับเราใส่หมวกกันน็อกเราใส่แว่นตาเราใส่เสื้อกันไฟหรือแม้กระทั่งใส่รองเท้าบูทเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็คือ Security นะครับ Cyber Security ก็เหมือนกันนะครับเมื่อท่านสร้าง ระบบ IT Infrastructure ก็ดีหรือทางด้าน Cloud หรือทางด้านแอปพลิเคชันอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมี Cyber Security Solution หรือ Cyber Security Product เนี่ยนะครับเข้าไปกำกับดูแลนะครับมิฉะนั้นนะครับก็องค์กรของท่านจะได้เห็นอยู่นะครับว่าถูกพวกเหล่าบรรดาแฮกเกอร์หรือพวกที่ไม่ประสงค์ดีต่อระบบของท่านนะครับเอาข้อมูลออกไปเอาความเสียหายต่างๆเข้ามาในองค์กรทางด้าน Digital Asset นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับ Cyber Security
ครับผมทีนี้ต้องถามแบบนี้รายได้ที่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นรายได้แบบไหนอย่างไรครับเป็นโครงการหรือว่าจะเป็นรายได้แบบ recurring ครับหรือยังไงครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ รายได้หลักของเราเนี่ยมาจากการขายผลิตภัณฑ์แล้วก็โซลูชันทางด้าน Cyber Security Product อยู่แล้วนะครับประมาณใช้ว่า 95% อีก 4% เนี่ยเป็นรายได้จากการให้บริการนะครับทางด้านเทคนิคต่างๆนะครับก็พูดง่ายๆนะครับก็ เรามี recurring income อยู่แล้วนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Cyber Security Product เนี่ยเมื่อลูกค้านะครับได้ทำการจัดซื้อไปแล้วเนี่ยแน่นอนเราต้องมีการอัปเดต Product ตลอดเวลานะครับเราเรียกว่าอัปเดตพวกsubscription หรืออัปเดตพวก signature ต่างๆเพื่อให้มันไปทันกับพวกเหล่าบรรดาแฮกเกอร์นะครับหรือพวกภัยโจมตีแบบใหม่ๆนะครับพูดง่ายๆก็เหมือนวัคซีนนะครับเมื่อเราฉีดปีนี้แล้วเราก็ต้องฉีดปีต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็น recurring income ที่เราได้อยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูจากรายได้หมายความว่าพอลูกค้าหนึ่งรายซื้อไปแล้วนะฮะ ก็เขาก็จะจ่ายค่า
ครับ
subscription เข้ามาตลอดเวลาถ้าเกิดว่า
ใช่
เรามีการอัปเดตอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของภาษาของ พวกเราเรียกว่า maintenance แล้วก็พวก subscription ครับก็คือพูดง่ายๆว่าอุปกรณ์ cyber security มันมีความสำคัญต่อองค์กรนะเพราะว่ามันไม่สามารถจะหยุดได้คือถ้าหยุดไปปุ๊บเนี่ยเกิดมหันตภัยครั้งยิ่งใหญ่ขององค์กรเลยก็ว่าได้นะครับว่า พวกภัยต่างๆมันจะเข้ามาคือตอนนี้ภัยต่างๆมันรออยู่ที่หน้าบ้านท่านอยู่แล้วล่ะพวกทุกองค์กรเนี่ยนะครับเราจะเห็นอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าพวกภัยกับเราเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่คนแล้วครับมันเป็น machine ซึ่งคนเนี่ยมันมี machine อยู่ทั่วโลกนะครับซึ่งไอ้พวก เดี๋ยวนี้พวก organized crime ต่างๆเองพวกแฮกเกอร์เองเนี่ยเขาทำเป็นองค์กรเลยเพราะมันได้เงิน นะครับมันภัยมันรออยู่ตรงข้างหน้าแล้วดังนั้น เรื่องระบบ Cyber Security เนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่มีความสำคัญมากๆนะมันหยุดไม่ได้แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือมันก็ต้องอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับผมอ่ะทีนี้ต้องมาถามเอาละเห็นภาพแล้วว่าในส่วนของโครงสร้างรายได้ใหญ่ๆเนี่ยก็คือตัวจากการขายตัวของ
ครับ
solution ตรงนี้แหละแล้วก็ได้เป็น recurring ด้วยแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการบริการถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
การบริการนี่สัดส่วนสักเท่าไหร่ฮะ
ก็ ประมาณ 4% นะครับคือต้องเรียนให้ทุกท่านทราบเลยว่า Cyber Security มันไม่ใช่อยู่ดีๆว่าเราเอา firewall มาแล้วเสียบปลั๊กแล้วใช้งานได้เลยเหมือนมือถือมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับคือมันต้องมีผู้เชี่ยวชาญเข้าไปช่วยเหลือในการติดตั้งรวมถึงว่าเวลามีปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับมันต้องมีผู้เชี่ยวชาญเข้าไปช่วยแก้ไขดูแลนะครับมันเป็น high value product แล้วก็ต้องมี เทคนิคนะต่างๆที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับต้องมี certification นะคนที่เหมือนเอาง่ายๆเหมือนคุณขับเครื่องบินเนี่ยคุณต้องมี license ขับเครื่องบินคุณต้องมี license ซ่อมเครื่องบินลักษณะเดียวกันนะครับเพราะว่ามันเป็นของที่มันมีความสำคัญต่อองค์กรเขามากๆนะครับ
เปรียบเทียบได้เห็นชัดทีนี้ผมต้องถามต่อแล้วคนที่ทำธุรกิจคล้ายๆเราแหละมีคู่แข่งเยอะไหมฮะ
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าธุรกิจ Cyber Security เนี่ยนะครับมันเข้าอยู่ในเมืองไทยมา 10 กว่าปีอยู่แล้วนะครับแต่มันก็ยังไม่ได้บูมเท่ากับในปัจจุบันเมื่อสัก 4-5 ปีที่แล้วนะครับคู่แข่งหลักๆของถ้าเป็น ลักษณะเดียวกันเหมือนกับ Enforce เนี่ยนะครับหรือเราเรียกว่า Value Added Distributor ก็คือว่าพูดง่ายๆว่า ขายของที่ใช้ ความชำนาญกับเกี่ยวของเหล่านั้นเนี่ยนะครับคือมันจะแบ่งเป็น2เกรดด้วยกันคือว่าอันดับแรกก็คือว่าเป็นของที่เป็น consumer แหละ consumer เนี่ยทางด้าน distributor หรือทางด้านคนผู้จัดจำหน่ายเองเนี่ยมันแค่ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมากมายแต่อีกส่วนหนึ่งที่เป็น value added distributor เองเนี่ยนะครับมันจำเป็นที่จะต้องมี ผู้เชี่ยวชาญเข้าไปช่วยเหลือนะครับในเมืองไทยเองเนี่ยนะครับ คนที่ทำธุรกิจหลักๆเหมือนเราเนี่ยนะครับมีประมาณ5เจ้านะครับแล้วก็4เจ้านั้นรวม Enforce ได้ใน5เจ้านะครับ4เจ้านั้นเนี่ยเป็นต่างชาติหมดเลยนะครับส่วนบริษัทคนไทยก็มีเหมือนกันที่เป็น distributor แต่เขารายได้หลักของเขาเนี่ยนะครับไม่ได้เกิดจากทางด้าน Cyber Security Product มันเกิดจาก รายได้อื่นๆที่มันไม่เกี่ยวข้องกับทาง Cyber Security นะครับเขาก็อาจจะมีอยู่ในพอร์ตของเขานะครับ
ครับเอาล่ะมี5เจ้านะฮะเราถือว่ามี market share เยอะไหมผมขออนุญาตถามนี้
ก็5เจ้านี้ก็เราก็อยู่ประมาณที่1ที่2นะครับก็คือว่า market share เราประมาณ 20-25% จาก5เจ้านี้นะครับ
โอ้ครับครับทีนี้ต้องถามว่าจุดเด่นของเราคืออะไรทำไมเราถึงเป็นก็ถือว่าที่1ที่2ก็คือผู้นำนั่นแหละนะฮะทำไมเราถึงมาเป็นผู้นำตรงนี้ได้มันจุดเด่นคืออะไรฮะ
ครับ ครับ คือถ้าทุกคนได้ทราบดีละ Enforce เนี่ยอยู่ในวงการ Cyber Security เราเรียกตัวเองว่าเราเป็น pioneer เลยก็ว่าได้สำหรับคนไทยนะครับ เรา15ปีมาแล้วถ้าเราย้อนกลับไป15ปีที่แล้วเนี่ยคนจะรู้จัก Cyber Security ผมว่านับคนได้เลยแหละนะครับก็เราเป็นสตาร์ทอัพตั้งแต่15ปีแล้วเราโฟกัสทางด้าน Cyber Security ครับสิ่งหนึ่งที่เรามีก็คือว่าเรามี partner หรือพันธมิตรหรือ vendor เองเนี่ยครับที่เป็นระดับ World Class เลยเมื่อกี้พูดถึง NASDAQ นะครับก็เป็น World Class อยู่ในหุ้นใน Silicon Valley เลยก็ว่าได้ทางด้าน Cyber Security นะครับซึ่งเป็นเบอร์ top ของโลกเลยซึ่งเป็น partner เราอยู่ก็หลายเจ้านะครับอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าเรามีทีมงานนะครับแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญซึ่ง มีอยู่ประสบการณ์เนี่ยอยู่กับเรามาก็เป็นบางคนก็เป็น10 กว่าปีนะครับอยู่ในวงการนี้มา ส่วนที่เรามองดูเนี่ยนะครับก็คือ 2-3 อย่างเนี่ยนะครับก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยนะครับก็เชื่อมั่นได้ว่าEnforce Secure เนี่ยครับสามารถที่จะcontribute นะครับทางด้าน Solution Cyber Security เนี่ยไปยังลูกค้าเขาได้นะครับ
ครับส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับมันเป็นความโด่งดังของคุณนักรบด้วยเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณนักรบเขาก็เดินหน้าเรื่องของ security ตรงนี้มาโดยตลอดนะครับทีนี้เนี่ยผมอาจจะต้องสอบถามเพิ่มเติมน้อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ ผมเห็น วันนี้เนี่ยโครงสร้างรายได้เราผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็มาจากเรื่องของการขาย ตัวของซอฟต์แวร์
ครับ
ไปขาย solution นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการบริการแต่ล่าสุดผมเห็นตั้งบริษัทร่วมทุนด้วย
ครับ
มันเป็นยังไงฮะ
อ๋อครับโอ้
ครับ
คือ Enforce ของเราเนี่ยก็ยังดำเนินธุรกิจทางด้านเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ solution ทางด้าน Cyber Security อยู่แล้วนะครับก็คือจุดแข็งของเราเรื่อง Channel Marketing Channel Management นะครับแล้วก็การ บริการทางด้านเทคนิคกับลูกค้าที่เป็นเหล่าบรรดา System Integrator นะครับที่เราไปตั้งบริษัท JV ร่วมกับทางด้านพันธมิตรของเราเนี่ยนะครับเพื่อที่จะนะครับ อันนี้เป็นข้อแตกต่างเลยก็ว่าได้เมื่อเทียบกับ4เจ้าเหล่านั้น4เจ้าเหล่านั้นเนี่ยก็คือทำธุรกิจเป็นตัวแทนเหมือนเราแต่เขาไม่มี product เป็นของตัวเอง นะครับEnforce เองเนี่ยเราเริ่มจะมี IP เป็นของตัวเองแล้วล่ะนะครับก็คือว่าเราก็ไปร่วมทุนกับบริษัทซึ่งเราตั้งชื่อว่า N Data Force นะครับก็คือว่า บริษัทนี้แหละก็จะเป็นประหนึ่งเหมือนกับว่า vendor หนึ่งนะก็คือทำผลิตภัณฑ์เลยซึ่งไม่ได้แข่งกับผลิตภัณฑ์ที่เราเป็นตัวแทนอยู่นะครับเอามาเสริมกันบางอย่างเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังก็คือว่า ทาง product ทางค่ายอเมริกาเองหรือค่ายยุโรปเองเนี่ยเขาอาจจะยังไม่เข้าใจคนไทยมากนักยังมีอะไรที่ขาดที่คนไทยต้องการ ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเรื่องพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเองเนี่ยนะครับเขาเองก็ไม่ได้เข้าใจกฎหมายไทยมากเท่ากับคนไทยเข้าใจกฎหมายไทยใช่ไหมครับก็เราก็มีผลิตภัณฑ์ทางด้านเราเรียก UCP Unified Consent Management Platform ซึ่งสามารถจะเชื่อมต่อกับ vendor ระดับโลกได้ อันเนี้ยซึ่งเราเป็น represent ของทางด้าน vendor ที่เกี่ยวกับทางด้านหาข้อมูลส่วนบุคคลนะซึ่งเป็น world class มากอันนี้เป็นน่าจะเป็นยูนิคอร์นตัวหนึ่งใน Silicon Valley นะครับแล้วเราก็ เชื่อมต่อเขาได้นะครับเพราะเรามีสัญญาร่วมกันอยู่นะครับตัวนี้ก็จะทำให้ ผลิตภัณฑ์ของที่เรา ช่วยวิจัยพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็ต่อยอดกับผลิตภัณฑ์จากค่ายที่ อเมริกาได้แล้วตอนนี้นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราสร้าง Enterprise ขึ้นมานะครับ
ดังนั้นผมเข้าใจถูกไหมฮะว่าตัวนี้จะเป็นลิขสิทธิ์ของเรา ที่เราสร้างขึ้นมาซอฟต์แวร์ตรงนี้จะเป็นลิขสิทธิ์ของเราถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราโฟกัสชัดเจนใช่ครับ
เพราะฉะนั้นรายได้มันจะเป็นรายได้จากในฝั่งของตอนนี้ผมวางโครงสร้างใหม่นะรายได้ก็จะเป็นรายได้จาก ธุรกิจ จัดหา solution ให้นะครับก็เป็นตัวแทนจัดหา
ครับ
solution ให้อันที่สองก็เป็นบริการและอย่างที่สามก็จะมีไอตัวซอฟต์แวร์และซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยมันจะไป plug in กับไอตัวของCyber Security ที่เราจัดหา solution ตรงนี้ให้ด้วยใช่ไหมฮะถูกไหมฮะที่ผมเข้าใจ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็มันก็เหมือนต่อยอดนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของwork process สำหรับคนไทยนะครับซึ่งเราเองก็ดีไซน์สำหรับคนไทยแล้วก็สำหรับ เอาไปขายต่างประเทศได้ด้วยนะครับเพราะว่า language ของเราเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะเอามาต่อยอดนะครับเพราะว่า อย่าลืมนะครับว่าทางอเมริกาเองหรือทางด้านค่ายต่างๆเองที่เขาพัฒนาผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาเองเนี่ยสำหรับถ้าให้เขาพัฒนาสำหรับคนไทยเองเนี่ยผมว่าเขาคงไม่ทำนะครับเพราะว่าตลาดเรามันไม่ได้ใหญ่ทั่วโลกถูกไหมครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งก็เราเห็น
ครับ
ช่องตรงนี้เราก็เลย เรียกว่า JV ตรงนี้ขึ้นมานะครับส่วน Enforce เราก็ยังทำหน้าที่เดิมก็เอาของจากที่ JV อันนี้นะครับเข้ามาขายนะครับไปเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ส่งผ่าน solution ไปยัง System Integrator ด้วยนะครับ
อันนี้นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะ plug in กับ vendor ได้ทั้งหมดเลยถูกไหมฮะ ไอตัวซอฟต์แวร์ของเราเนี่ย
ใช่ครับก็คือตอนนี้ซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยเรามีเราเรียกว่า API อยู่แล้วนะซึ่งเราเรียกว่า Application Interface นะครับซึ่งนะทาง ค่ายไหนก็แล้วแต่ถ้าเขาเปิดให้เราเข้าไปช่วยต่อกับเขาเนี่ยเราก็ต่อได้เลยเพราะว่าเราเป็น neutral อยู่แล้วนะครับแต่ค่ายที่เราจะทำพัฒนาอันแรกคือค่ายที่เราเองเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนอยู่เพราะว่าหนึ่งเรามีความเชี่ยวชาญทางนี้อยู่แล้วสอง vendor เองก็อนุญาตให้เราทำนะครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดว่าจะไอ้ตัวนี้เริ่มทำยังฮะทำเมื่อไหร่ฮะจะเริ่มดำเนินการเมื่อไหร่ครับ
คือตอนนี้เราเริ่มดำเนินการไปแล้วนะครับก็ช่วงนี้อยู่ช่วงในการหาข้อมูลแล้วก็คุยกับลูกค้าแล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะมีเริ่มคุยกับลูกค้าแล้วก็มีลูกค้าแล้วนะครับ บางส่วนครับ
ครับ ซึ่งพวกนี้สามารถใส่ไปในลูกค้าเดิมของเราได้ทั้งหมดเลยจากพรบข้อมูลส่วนบุคคลถูกไหม
โอ้แน่นอนแน่นอนเลยครับอันนี้ก็คือ ครับผมก็เรามองอย่างนี้นะครับว่าการที่เราจะexpand
ครับ
business นะครับเรามีฐานที่มั่นเดิมอยู่แล้วก็คือลูกค้าที่เป็น partner หลักของเรานะครับเราก็จะเอา product ใหม่ๆเนี่ยเข้าไปเสริมกับลูกค้าที่เคยซื้อ product เก่าๆเราแล้วไปต่อยอดกันอันนี้อันที่หนึ่งส่วนที่สองจะขยายฐานไปยังลูกค้าใหม่ซึ่งเราอาจจะยัง cover ได้ไม่เต็มที่นะครับแล้วก็เอามี product ใหม่ด้วยแล้วก็ product ที่เราเป็นตัวแทนอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับก็ไปขยายกับลูกค้าใหม่ด้วยนะครับ
กลับเนื่องจากว่ามันเป็นซอฟต์แวร์เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักการของซอฟต์แวร์นั่นก็คือว่าถ้าเกิดว่าคนใช้มาก ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะส่งกำไรเข้ามาทันทีเลยแต่มันจะต้องมีในระดับหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นตัว break ค่าพนักงานค่าอะไรต่างๆ
Break even นะ
break even เนี่ยนะฮะมันจะต้องสักเท่าไหร่ฮะมันมากมายขนาดไหนฮะต้องรายได้สักเท่าไหร่ถึงจะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ คือ
break even นะฮะ
จริงๆจริงๆเรามองอย่างนี้ครับว่าเนื่องจากว่าซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยมันเป็น subscription นะครับมันก็จะกลายเป็นน้ำซึมบ่อทรายไปเรื่อยๆเมื่อปีนี้ลูกค้าใช้ปีต่อไปก็ลูกค้าก็มาต่อสัญญากับเราเป็น subscription ต่อรายปีนะครับก็สาเหตุที่ทางด้าน product ทางด้าน cyber security ทุกอย่างนะส่วนใหญ่แล้วจะเป็น subscription เพราะเนื่องจากว่ามันต้องมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับมันไม่ใช่แบบว่าเราขายไปแล้วเหมือน PC ตัวหนึ่งใช่ไหมครับแล้วเราก็จะลืมไปได้เลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่าลืมว่ากฎหมายเนี่ยมันมีการพัฒนาหมุนอยู่ตลอดเวลานะครับอย่างเช่นกฎหมายไทยเองเนี่ยอนาคตก็ต้องมีเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2เวอร์ชัน3ซึ่ง detail ต่างๆเนี่ยมันจะต้องถูกมีการพัฒนาตลอดเวลาดังนั้นการที่เรามอง business model เป็น subscription เนี่ยก็ถือว่าเป็นอยู่ในตลาดนี้อยู่แล้วแล้วก็ลูกค้าเองก็ยอมรับได้อยู่แล้วนะครับอันนี้นะครับ
กลับอ่ะเราจะเห็นภาพผมพยายามเจาะ business model ให้คุณผู้ชมเห็นภาพให้มากที่สุดก่อนนะฮะก่อนที่จะไป อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะถามนั่นก็คือว่า อนาคตเป็นยังไงมันจะโตมันจะเป็นเมกะเทรนด์การปราบไวรัสเลยเหรอหรือมันจะเป็นยังไงช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยฮะสำหรับธุรกิจที่เป็น Cyber Security
ถ้าเรามองดูนะครับว่าCyber Security เองนะครับมันมีความจำเป็นต่อทุกๆหน่วยงานอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าเรากลับไปดูbusiness เราเมื่อย้อนกลับไป5ปีที่แล้วกับณปัจจุบันเองเนี่ยนะครับ ผมเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากเดี๋ยวนี้เราไปแบงค์นะครับผมยกตัวอย่างแล้วกันผมไปแบงค์เนี่ยผมไม่เห็น paper เลยนะ เขาให้ผมเซ็นทุกอย่างเอกสารบน iPad หมดเลย อันนี้ก็คือเป็น Digital Transformation อย่างหนึ่งที่ทำแน่นอนแหละสิ่งที่เรา ทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่มันเป็นดิจิตอลและมันเป็น digital asset ขององค์กรนั้นด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมีความสำคัญมาก ผมมองอย่างนี้แล้วกันหลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่อง Cyber Security มันไม่เหมือนกับทองนะทองเนี่ยมีคนขโมยทองเราไปทองเราหาย แต่คน copy ข้อมูลเรา copy ข้อมูลเราข้อมูลเรายังอยู่นะแต่เขาเอาข้อมูลเราไปใช้ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งข้อแตกต่างที่ว่า asset ไอ้ของเรายังอยู่แต่มันถูกคนขโมยเอาไปใช้แล้วนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่การทำพวก digital transformation ต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมี Cyber Security เข้าไปกำกับดูแล คือถ้าคุณไม่มีเนี่ย คุณจะลำบากมากๆเลยณปัจจุบันนะครับเพราะว่าข้อมูลมันคือความสำคัญของคุณและข้อมูลตอนนี้บริษัทไหนมีข้อมูลเยอะเขาจะวิเคราะห์ข้อมูลได้เขาจะมี
อันนี้เข้าใจ
Big Data เขาจะ เขาเรียกอะไรโฟกัสพฤติกรรมของลูกค้าต่างๆได้ซึ่งอันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่เป็น competitive advantage อยู่แล้วนะครับ
ครับทีนี้ผมต้องถามอย่างนี้คือผมอยากเห็นภาพของพฤติกรรมอย่างเช่น work from anywhere จะทำได้ไหมหรือว่าอย่างที่เราเคยคุยกันไป Internet of Things เนี่ยจะเป็นตัวที่ผลักดันให้ Secure เนี่ยพุ่งแรงเลยอธิบายเอา work from anywhere ก่อนก็ได้ฮะ
ครับก็อันดับแรกเลยนะครับเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะ work from anywhere ผมพยายามจะไม่ใช้คำว่า work from home แล้วกันนะครับก็คือ work from anywhere นะครับคือหลังจากมันเกิดไอ้โควิด pandemic นี้ขึ้นมาเนี่ย พฤติกรรมการทำงานของมนุษย์จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว อันนี้ผมฟังจากต่างประเทศเขาทำเขา discuss กันนะเขา research ด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยออฟฟิศมันไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว ออฟฟิศก็คือออฟฟิศที่เป็นตึกที่เป็นโอ้โหคนเข้าไปอยู่เป็นพันๆคนเนี่ย เราก็ไม่เคยเชื่อว่าเราจะทำงานที่บ้านแล้วมีประสิทธิภาพได้ใกล้เคียง บางครั้งดีกว่าอยู่ที่ออฟฟิศด้วยซ้ำไปดังนั้นการลงทุนเองสมัยก่อนเนี่ยเราอยู่ในที่ออฟฟิศเนี่ยพนักงาน100คน ระบบ Cyber Security มันถูกดีไซน์ให้ทำงานที่ออฟฟิศได้เนี่ย95คนเนี่ยอยู่ที่ออฟฟิศอีก5คนเนี่ยอยู่ข้างนอก แต่พอหลังจากเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นมาปีหนึ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่า คน 95% ไปอยู่ที่บ้าน อาจจะต่ำกว่า 5% อยู่ที่ออฟฟิศด้วยดังนั้น Cyber Security เนี่ยมันต้องตามไปอยู่ที่ anywhere ด้วย มัน
อืม
เพราะว่าเราไม่สามารถจะยก Cyber Security ของออฟฟิศหรือ solution ของออฟฟิศไปอยู่ที่บ้านได้ทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้น ทุกองค์กรเนี่ยเขาก็จะเริ่มมองหาภาษาเราเรียกว่าเป็น backup plan นะว่าง่ายๆว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยซึ่งมันจะเกิดขึ้นอีกหลายๆครั้งในอนาคต จะต้องทำให้พนักงานเนี่ยไปทำงาน anywhere ได้แล้วก็มีระบบ Cyber Security ไปคุ้มครองเขาได้นะครับดังนั้นหลายๆCyber Security ก็จะมีคอนเซ็ปต์คำว่า SASE SASE ย่อมาจาก Secure Access Service Edge ก็คือพูดง่ายๆก่อนเข้ามาคุณใช้ระบบเนี่ยคุณต้องล้างตัวเองก่อน คำว่าล้างตัวเอง clean ตัวเองเหมือนคุณจะขึ้นบ้านใครก็แล้วแต่คุณต้องล้างเท้าใช่ไหมฮะหรือทำความสะอาดตัวเองก่อนที่คุณจะเข้ามา ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นเทรนด์ของ ทั่วโลกเลยนะครับเรามีลูกค้าหลายๆคนในช่วงต้นปีนี้นะครับก็เริ่มinvest ทางด้านSASE หรือ invest ทางด้านตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้การ work from home มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น megatrend เลยของทั่วโลกนะครับ
นะครับ ว่ากันง่ายๆฮะ subscription มันจะเพิ่มขึ้น คนมันจะใช้มากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์อย่างผมอย่างคุณจิมเนี้ยบางทีอาจจะต้องลงโปรแกรมป้องกันไว้ หรือว่า solution ป้องกันไว้นะครับ ก็มันก็จะทำให้
ครับ
user เพิ่มขึ้น อีกเรื่องหนึ่งเห็นบอกว่าอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่
ครับ
แล้วก็จะเป็นอนาคตที่เติบโตอย่างมากเลย นั่นก็คือ Internet of Things เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เอาอันนี้
มีเวลาอีกไม่เยอะครับ
คือ เราปฏิเสธไม่ได้แล้วเราชีวิตเราเนี่ยนะครับก็เรื่อง IoT devices ต่างๆเนี่ยนะครับ ผมให้กลับไปดูง่ายๆครับที่บ้านท่านหนึ่งครับท่านผู้ฟังทุกคนไปดูกลับไปดูบ้านนะ ทุกบ้านผมว่าน่าจะมี broadband access กันหมดแล้วมี Wi-Fi router มีอะไรกันหมดแล้วนะครับนอกจากไอ้พวกmobile device ต่างๆที่ไปเกาะบน Wi-Fi router เนี่ยเดี๋ยวนี้ air condition เราสามารถเปิดปิดแอร์จากที่ ข้างนอกได้ตู้เย็นก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แม้กระทั่งเครื่องซักผ้าเครื่องฟอกอากาศ นะครับแม้กระทั่งแสงสว่างเราเรียก smart home เดี๋ยวนี้ก็สามารถที่เชื่อมต่อได้ และเอาง่ายๆละกันอย่างเช่นพวกCCTV เดี๋ยวนี้นะครับเราจะเห็นอยู่เสมอว่ามีพวกเหล่าบรรดาแฮกเกอร์เข้าไปแฮก CCTV แล้วก็เอามาโชว์กันเลยว่าเนี่ยเราเคยเห็นข่าวใน เรือนจำที่หนึ่งในเมืองไทยก็น่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับ ฉันใดฉันนั้นเมื่อเราสามารถที่จะ access from internet นะครับเข้ามา control อุปกรณ์ทางด้าน IoT เราได้ ฉันเดียวกันกับแฮกเกอร์เขาก็มีสิทธิ์ เหมือนกันถูกไหมครับถ้าเขาสามารถที่จะเบรกบางอย่างได้นะครับอุปกรณ์ทางด้าน IoT แทบทุกอุปกรณ์เองเนี่ยนะครับมีช่องโหว่ คุณลองดูง่ายๆคุณไปซื้อ เครื่องฟอกอากาศมาหนึ่งเครื่องนะครับ คุณไม่มีการอัปเดตเขาเรียกภาษาเราเรียกว่าอัปเดตเฟิร์มแวร์ นะแม้กระทั่งกล้อง CCTV เองคุณไปซื้อมาเนี่ยมันไม่มีหรอกว่าโอ้โหคุณอัปเดตเฟิร์มแวร์ต่อละเดือนแต่เดือนคือซื้อมาปุ๊บมันก็เก่าเลยแหละพูดง่ายๆเฟิร์มแวร์นะครับน้อยมากที่มีการอัปเดตนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะเป็นบ่อเกิดของช่องโหว่ในอนาคตซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วในต่างประเทศนะครับ อีกอันหนึ่ง IoT เนี่ยมันไม่ใช่ที่บ้านนะครับมันที่สำนักงานหลายๆองค์กรก็มี IoT อยู่ผมยกตัวอย่างอย่างพวก healthcare หรือโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะครับอุปกรณ์เดี๋ยวนี้ในโรงพยาบาลเนี่ยล้วนแล้วแต่ถูก control ด้วยคอมพิวเตอร์ทั้งนั้นแล้วเชื่อมต่อเป็นระบบเครือข่ายนะครับ IoT เนี่ยนะครับเขาบอกว่าอนาคตเนี่ยมันก็จะเติบโตตามคนเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งคนเนี่ยจะมี 3 device ที่เป็น IoT นี่ตาม research นะครับอย่างน้อยนะครับ3 device ก็ลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าบ้านท่านมี5คนก็มี15 device แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ จำเป็นนะครับที่จะต้องมีการควบคุมแล้วก็มีเขาเรียกว่า IoT Security ก็เป็นอีก sector หนึ่งของทางด้าน Cyber Security เข้ามากำกับดูแลเรื่อง IoT เพราะว่า IoT มันไม่สามารถที่จะเป็นเหมือนกับ PC หรือเหมือนกับมือถือที่มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็น
อ้าวนะครับ
megatrend เหมือนกัน
อันนี้คือขายฮะขาย retail หรือว่าขายให้กับใครฮะไอตัวที่ IoT เนี่ยครับ
ก็ แน่นอนครับเพราะ ผมมองว่าตลาดที่จะเป็น Home Use ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ตระหนักมากนักเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่แล้ว corporate หรือองค์กรใหญ่ที่เขาใช้ IoT เนี่ยนะครับเขาต้องทำอยู่แล้วนะครับมันเป็นอีก sector หนึ่งเรื่อง IoT เลยนะครับ
ครับ
Security
ก็คือจากเดิมเป็นคอมพิวเตอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์ทีนี้ก็เป็นตู้เย็นโทรทัศน์อะไรก็ว่ากันไปกล้องวงจรปิดนะฮะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
พวกนี้ก็คือตัว Secure ทั้งนั้นเลยนะฮะ Cyber Security ที่จะเกิดขึ้นมาในอนาคตเอาล่ะทีนี้เนี่ยโอ้เวลาอาจจะไม่เพียงพอแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมต้องถามต่อนะฮะงบการเงินต่างๆเป็นยังไงบ้างครับและการเติบโตเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ก็ จากปีนี้นะครับก็เป็นปีหนึ่งที่ เรามีการเติบโตที่ดีจะเห็นผลประกอบการ Q1 นะครับเราเมื่อเทียบกับผลประกอบการ Q1 ปีที่แล้วเนี่ยก็ดีกว่ากันเยอะเลยนะครับแล้วก็เราสามารถที่คิดว่าเราสามารถจะ continue momentum ได้ทั้งปีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยหน่วยงานภาครัฐหรือภาคเอกชนเองก็ให้ความตระหนักนะครับว่าเป็นวาระของชาติเหมือนกันเรื่อง Cyber Security เพราะว่าตอนนี้เองถ้าเราเห็นประชุม G7 เนี่ยนะครับเขาก็บอกเลยว่าเรื่อง ransomware เนี่ยก็ถือเป็นวาระของโลกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็แน่นอนแหละครับว่าเติบโตอยู่ตลอดเวลานะครับทางด้าน Cyber Security เนี่ยเติบโต 12-15% อยู่แล้วครับ
กราบผมอ่ะนะฮะ ปกติโตปี 15% ใช่ไหมฮะ
ครับ 12-15 นะครับคือเราก็พยายามให้ continue ในโมเมนตัมอันนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับเอานะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพได้ทีนี้ขออนุญาตมาถามเรื่องของ การ ตั้งราคา 16 บาทนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบเนี่ยก็คือ PE นะครับ เอาแบบหุ้นใหม่เลยนะรวมทั้งหมดหุ้นใหม่ 35 เท่าอันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ต้องถามอย่างนี้ว่าเกณฑ์การตั้งราคาเป็นยังไงฮะ
ก็ผมก็ว่าทาง คนที่เป็นที่ปรึกษาทางการเงินของเรานะครับรวมถึง underwriter ต่างๆเองเนี่ยนะครับ ก็คิดว่าราคานี้เป็นราคาที่เหมาะสมอยู่แล้วสำหรับการที่เข้าไปเทรดใน วันพรุ่งนี้นะครับ ก็ดูแล้วก็น่าจะมีการเติบโตตามสัดส่วนของเราอยู่แล้วทางด้าน Cyber Security เขาก็เห็นว่ามันเป็นเทรนด์อยู่แล้วนะครับ PE ของเราก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยไปนะครับเท่าที่ดูนะครับ
อือฮึโอเคครับผม
อืม อ่ะขอถามนิดนึงค่ะ
อ่ะเชิญนะคุณจิม
<laughs> ขอถามนิดนึงเห็นเวลาไม่พอแล้วแต่มีหลายคำถามมากเลยงั้นถามคำถามเดียวเลยค่ะคือหลายหลายท่านก็แบบบ่นอุบเลยนะคะเพราะว่าขายน้อยจังเลย27ล้านหุ้นใช่ไหม27กว่าล้านหุ้นขาย
27.74 ล้านหุ้นนะครับก็
ค่ะ
จริงๆเราก็ 27% นะครับจากที่เรามีอยู่คือ100 ล้านหุ้นนะครับก็อาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับแต่เราก็แหมคือเราไม่คิดว่านะครับหุ้นเราเล็กๆนะครับเราก็จะมี หลายๆท่านสนใจมากแล้วก็สถาบันก็มาสนใจเราเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ แหม เราก็เข้าใจนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับติดตามเรานะครับ
ค่ะ
ในตลาดอีกทีนึงนะครับ
คุณนรบค่ะพรุ่งนี้มั่นใจแค่ไหนคะ
ก็จากเท่าที่ฟังกระแสแล้วก็น่าจะเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับหลายๆคนก็อยากที่จะเข้ามาลงทุนกับSECURE ของเรานะครับ ก็ ดูแล้วน่าจะดีนะครับน่าจะเราลองดูกันพรุ่งนี้นะครับ
<laughs> อ้าว ผมถามนิดนึงเข้าตลาดไปเราทำอะไรแล้วมันจะเติบโตได้ขนาดไหนอย่างไรฮะ
ก็แผนการลงทุนของเรานี่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเราอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับเราต้องมีการขยายทีมนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีม Technical Support ของเราเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักทางด้าน Cyber Security เนื่องจากว่าในปัจจุบันเองนะฮะ Cyber Security Engineer ของเมืองไทยหายากมากๆนะครับก็ มี3เท่าก็ยังไม่พอนะครับเราจำเป็นที่ต้องมีทีมก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับเราพยายามที่จะระดมทุนครั้งนี้ไปสร้างศูนย์บริการด้านเทคนิคให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมา support ลูกค้าทางตรงและทางอ้อมได้อยู่แล้วอันที่2ก็คือว่าเราก็จะทุ่มเงินนะฮะส่วนหนึ่งนะครับไปทางวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ solution ทางด้าน Cyber Security ที่เกี่ยวข้องกับ partner ของเรานะครับอันนี้ก็เป็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็อย่างเป็นตัวแรกที่เราจะเข้าไปทำก็คือ UCP Unified Consent Management Platform เนี่ยนะครับก็เป็นตัวหนึ่งอันที่3เราก็พยายามที่จะมองดูธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับเรานะครับซึ่งมี DNA คล้ายๆกับเราเนี่ยนะครับก็อาจจะไปลงทุนข้างในนั้นนะตัวสุดท้ายก็น่าจะเป็นเงินทุนหมุนเวียนที่จะทำโครงการใหญ่ในอนาคตนะครับ
อืม ครับผมเอานะครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับคุณนักรบครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ